สวัสดีค่ะ พวกเรา บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ
มิโอริค่ะ
จีจี้ค่ะ ไข่มุกค่ะ
จ๋าค่ะ
แพนด้าค่ะ วิวค่ะ
คำถามโอเค เริ่มค่ะ ข้าวหรือก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เพนกวินหรือโลมา
โลมาค่ะ
บันไดหรือลิฟต์
ลิฟต์ค่ะ
รถไฟหรือเครื่องบิน
เครื่องบินค่ะ
ภูเขาหรือทะเล
ไม่เข้าใจค่ะอ่าทะเลค่ะ
โอเค น้ำเปล่าหรือน้ำหวาน
น้ำหวานค่ะ
ทุ่งหญ้าหรือทะเลสาบ
ทุ่งหญ้าค่ะ
กาแฟหรือนมสด
นมสดค่ะ
กะเพราหรือต้มยำ
ต้มยำค่ะ
กีตาร์หรือกลอง
กีตาร์ค่ะ
ทิชชู่เปียกหรือกระดาษ
ทิชชู่เปียก
เวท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 
ทิชชู่เปียกค่ะ
ฝนตกหรือหิมะ
หิมะค่ะ
นอนเต็นท์หรือนอนบนตึก
นอนบนเต็นท์
มีอะไรบ้างนะ
นอน นอนเต็นท์หรือนอนบนตึก
เต็นท์เต็นท์เต็นท์
เอ่อ ไปเที่ยวหรืออยู่บ้าน
อยู่บ้านค่ะ
กระโปรงหรือกางเกง
กางเกงค่ะ
กำไลหรือสร้อย
สร้อยค่ะ
ขนมถึงหรือขนมถุงหรือขนมไทย
ขนขนมถึงคืออะไร
ขนมถุง
ขนมเคี้ยว snack
ชิป
snack
อ๋อขนมถุงค่ะ ช้าที่สุด
เค้กหรือสุกี้
เค้กค่ะ
สุกี้
เฮ้ย
กุหลาบหรือดอกลิลลี่
ดอกทานตะวันค่ะ
เออ
ลิลลี่
เพลงร็อกหรือเพลงแดนซ์
เพลงร้องค่ะ
ลูกทุ่งหรือหมอลำ
โอ้โห หมอลำก็ได้ค่ะ
ช้อนส้อมหรือตะเกียบ
ช้อนส้อมค่ะ
มือถือหรือเพจเจอร์
เพจเจอร์คืออะไรคะ
เพจเจอร์ เพจเจอร์เป็นเอ่อ message message
มือถือแล้วกันค่ะเพราะว่าไม่เข้าใจ
มือ โอ้ยรู้จักเพจเจอร์ว่าแล้วต้องไม่รู้จักนะคะ ละครตลกหรือละครบู๊
ตลกค่ะ
candy หรือไอศครีม
อุ้ยชอบหมดเลยอ่ะ candy ที่อยู่ในไอศครีมค่ะ
สามล้อหรือแท็กซี่
สามล้อค่ะ
รถเมล์หรือมอเตอร์ไซค์
รถเมล์ค่ะ
มาแล้ว
อยากเล่นอีกอ่ะ
เก้าอี้หรือเตียง
เตียงจะนอนทั้งวัน
เฮ้ยหมดแล้วค่ะ ขอบคุณมากมากๆเลยค่ะ ได้เลย insert
ดึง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 
เดี๋ยวมีให้เล่นอีกลูกทริปหลังเยอะ